กาญจนบุรี กะเหรี่ยงย่ามใจข้ามชายแดนย้อนกลับมาขุดดินร่อนแร่หาทองคำ กล้องวงจรปิดจับภาพส่งสัญญาณถึงเจ้าหน้าที่อช.ทองผาภูมิ ก่อนนำกำลังบุกรวบได้สอง ของกลางอุปกรณ์เพียบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีมีกลุ่มบุคคลแอบลักลอบเข้ามาแสวงหาประโยชน์ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ โดยแอบเข้าไปขุดดินร่อนแร่เพื่อหาธาตุทองคำในท้องที่บ้านป่าปิล็อกคี่ ช่องทางป่าหมากยาพู ท้องที่หมู่ที่ สี่ ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ นำโดยนายยุทธพงษ์ ดำศรีสุข หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ร่วมกับอุทยานแห่งชาติเขาแหลม รวมทั้งนายชาคริต ตันพิรุฬห์ นายอำเภอทองผาภูมิ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปิล็อก เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ โดยร้อยโทเสกสรร กุตโลกุล หัวหน้าชุดชป.เรือบ้านท่าแพ หน่วยทหารการข่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งสามห้า ได้สนธิกำลังแบบบูรณาการ ออกตรวจปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการป่าไม้และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ครั้งนั้นสามารถตรวจยึดพื้นที่บุกรุกป่าเขาบ้านปิล็อกคี่ มีลักษณะขุดดินเป็นหลุม ตรวจยึดพื้นที่บุกรุก พร้อมอุปกรณ์ในการกระทำผิดจำนวน สี่ รายการ จากนั้นจึงจัดทำบันทึกเรื่องราวนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ ซึ่งจุดเกิดเหตุดังกล่าว เป็นพื้นที่ความมั่นคงระหว่างประเทศ ในเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ซ้อนทับป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาช้างเผือก ห่างจากแนวเขตชายแดนไทยพม่า ประมาณ สี่ กิโลเมตร เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด นายยุทธพงษ์ ดำศรีสุข หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ได้รับรายงานจากนายชุติเดช กมลณชนุช ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม บ้านโป่ง ให้ทราบว่า เวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบห้า มกราคม ต่อเนื่องถึงวันที่ สิบหก มกราคม คณะพนักงานเจ้าหน้าที่ตามคำสั่งอำเภอทองผาภูมิ ที่ สามสองเก้าทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่อง แต่งตั้งคณะทำงาน การป้องกันและแก้ไขปัญหาการลักลอบขุดดินเพื่อร่อนแร่หาทองคำในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ ภายใต้การอำนวยการของนายชาคริต ตันพิรุฬห์ นายอำเภอทองผาภูมิ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ นำโดยนายพงศกรศรีมา พนักงานพิทักษ์ป่า หัวหน้าชุดเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรสีห์ เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งสามห้า ได้ร่วมออกปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้ในพื้นที่ป่าเขาข้างต้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการติดตามการกระทำดังกล่าวจนพบว่าในช่วงเช้าและช่วงบ่ายของวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มคนดังกล่าวได้ขนดินที่ขุดได้จากพื้นที่บุกรุก โดยบรรจุใส่กระสอบและทยอยนำออกจากพื้นที่ ซึ่งตามวันเวลาดังกล่าว เจ้าหน้าที่ได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ออกลาดตระเวน โดยการเดินเท้าและชุดเคลื่อนที่เร็วโดยรถจักรยานยนต์ ออกจากท้ายบ้านหมู่บ้านปิล็อกคี่ ไปตามเส้นทางทำไม้เก่าลัดเลาะไปตามร่องห้วยและไหล่เขา ซึ่งเป็นป่ารกทึบ ไม่มีหมู่บ้าน ผ่านพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมไปทางทิศตะวันตกประมาณ สิบหก กิโลเมตร และเข้าสู่เขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร เมื่อไปถึงคณะเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบ โดยสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดที่แอบเข้าไปลักลอบขุดดินเพื่อหาแร่ทองคำได้จำนวน สอง คน คือ นายต้นไม่มีนามสกุล เป็นบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน อายุ สี่สิบสาม ปี ที่อยู่ สี่ ทับชอช้าง หมู่ แปด ตำบลไทรโยค อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี และนายแอมไม่มีนามสกุล ชาวกะเหรี่ยงมาจากประเทศพม่า อายุ สามสิบเก้า ปี พร้อมตรวจยึดของกลางและอุปกรณ์ในการกระทำความผิด สิบเอ็ด รายการ ประกอบด้วย หนึ่ง ไฟฉายคาดหัวจำนวน สอง อัน สอง ย่ามสะพายข้างสีดำจำนวน หนึ่ง ใบ สาม สิ่วจำนวน หนึ่ง อัน สี่ เหล็กสกัดจำนวน สาม อัน ห้า ค้อนจำนวน หนึ่ง อัน หก เรียงร่อนแร่ทำจากไม้จำนวน หนึ่ง อัน เจ็ด กระสอบสะพายหลังบรรจุดินน้ำหนัก แปดจุดห้า กิโลกรัม แปด กระสอบปุ๋ยบรรจุดินน้ำหนัก เก้าจุดสอง กิโลกรัม พบอยู่ในหลุม เก้า กระสอบปุ๋ยสีขาวฟ้าจำนวน หนึ่ง ใบ สิบ กระเป๋าเป้สะพายหลังจำนวน หนึ่ง ใบ และ สิบเอ็ด ก้อนหิน หนึ่ง ก้อน น้ำหนัก หก กรัม หลังจากเจ้าหน้าที่จับกุมตัวพร้อมตรวจยึดของกลางเอาไว้ได้ จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ ดำเนินคดีในความผิด ห้า ฐานความผิด ประกอบด้วย หนึ่ง ฐานก่อสร้างแผ้วถางหรือกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำลายป่า หรือเข้ายึดถือครอบครองป่า เพื่อตนเองหรือผู้อื่น โดยมิได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบสี่ และมาตรา เจ็ดสิบสอง ตรี วรรคสอง ประกอบมาตรา ห้าสิบห้า สอง ฐานยึดถือครอบครอง ทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดิน ก่อสร้าง แผ้วถาง หรือกระทำด้วยประการใดๆ อันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติ โดยมิได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่ และมาตรา สามสิบเอ็ด วรรคสอง วงเล็บสาม สาม ฐานยึดถือหรือครอบครองที่ดิน รวมตลอดก่อสร้าง แผ้วถาง เผาป่า หรือกระทำด้วยประการใดๆ ให้เสื่อมสภาพ หรือเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ไปจากเดิม ภายในเขตอุทยานแห่งชาติ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามความในมาตรา สิบเก้า วงเล็บหนึ่ง ประกอบมาตรา สี่สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบส อง สี่ ฐานเก็บหากระทำด้วยประการใดๆให้เป็นอันตรายหรือทำให้เสื่อมสภาพ ซึ่งดิน หิน กรวด ทราย แร่ หรือทรัพยากรอื่น หรือกระทำการอื่นใดอันส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ ความหลากหลายทางชีวภาพ และทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ตามความในมาตรา สิบเก้า วงเล็บ สอง และมาตรา สี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ ห้า เข้าไปดำเนินกิจการใดๆ เพื่อหาผลประโยชน์ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามความในมาตรา สิบเก้า วงเล็บ หก และมาตรา สี่สิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน